เมื่อวานนี้นะครับในฟุตบอลไทยก็ไม่มีเรื่องไหนคงจะใหญ่ไปกว่าเรื่องราวของเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วนะครับหลังจากที่เจ้าตัวถอนจากทีมชาติไทยชุดลุยเอเชียนคัพนะครับโดยให้เหตุผลบอกว่าอยากจะทุ่มเทเพื่อสโมสรต้นสังกัดอย่างอุราวะเรดครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือคนใหม่หลังจากนั้นนะครับก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากครับโดยเจ้าตัวนี้ก็โดนถล่มนี่ยับเลยนะครับจากนั้นนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปเห็นบทความนะครับของพี่สมศักดิ์แย้มสุขเสรีนะครับหนึ่งในกูรูฟุตบอลอีกหนึ่งท่านนะครับที่เขียนไว้ในเพจที่ชื่อว่าถึงลูกถึงบอลบายโจเว่นนะครับโดยพี่สมศักดิ์ก็เขียนนะครับบอกว่ากลายเป็นประเด็นร้อนกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากการประกาศถอนตัวไม่เล่นเอเชียนคัพของเอกนิษฐ์ปัญญาเหตุผลก็คืออยากเข้าร่วมปรีซีซั่นกับอูราวะเรดเพื่อจะเอาชนะโค้ชใหม่และก็คว้าโอกาสในการลงเล่นต่อไปแน่นอนว่าทัวร์ลงยับถามว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดไหมก็อาจจะผิดสำหรับแฟนบอลแต่ในมุมของเจ้าตัวมันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องก็เป็นไปได้อารมณ์แบบว่ารู้เลยว่าถ้าเกิดถอนตัวจะเจอกับอะไรแต่ขอเลือกทางนี้หรือพูดง่ายๆว่าทีมชาติก็สำคัญแต่อนาคตและก็ปากท้องของตัวเองรวมถึงครอบครัวก็อาจจะสำคัญกว่านี่พี่สมศักดิ์เขียนแบบนี้นะครับหลายคนนะครับเอาไปเปรียบเทียบกับวัตรุเอนโดที่ยอมทิ้งโอกาสในการลงเล่นกับลิเวอร์พูลอย่างสม่ำเสมอเพื่อรับใช้ทีมชาติก่อนโดยส่วนตัวของพี่สมศักดิ์นะครับพี่สมศักดิ์ก็บอกว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างจะแตกต่างเอนโดวัยสามสิบปีผ่านการลงเล่นในระดับยุโรปและก็บุนเดสลีกามาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เรียกได้ว่าถ้าเกิดพูดถึงประสบการณ์ในการลงเล่นต่างแดนแล้วก็เรื่องของเงินทองคนละเรื่องคนละระดับกับทางเอกนิษฐ์อยู่แล้วและการเล่นให้กับญี่ปุ่นในเวลานี้มันคือโอกาสทองที่ปล่อยไปไม่ได้พวกเขามีศักยภาพสูงมากๆถึงขนาดที่คาดหวังถึงการเป็นแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบหก ได้เลยอันนี้เรื่องจริงนะครับนอกจากนี้นะครับทั้งญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ขึ้นชื่อเรื่องชาตินิยมแบบสุดๆพวกเขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่แรกว่าไม่มีอะไรเทียบได้กับการเล่นทีมชาติการยอมทิ้งลิเวอร์พูลในเวลานี้เพื่อมาเล่นให้กับญี่ปุ่นของเอนโดในมุมมองของพี่สมศักดิ์นะครับมันจึงบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนักแน่นอนการตัดสินใจของเอกนิษฐ์เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครทำกันแต่ก็ใช่ว่าไม่มีไม่แต่ก็ใช่ว่าไม่เคยมีเพียงแต่การตัดสินใจแบบนี้มันราคาที่ต้องจ่ายแบบค่อนข้างสูงและตัวพี่สมศักดิ์ก็คิดว่าน้องมันก็คงคิดแหละครับว่าต้องเจอกับอะไรแต่เขาเลือกแบบนี้และก็หวังว่าโชคดีกับเส้นทางที่เลือกการเล่นให้กับทีมชาติไทยในตอนนี้น่าจะมีการจัดการที่ห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์คงไม่ใช่เรื่องที่น่าดึงดูดจริงๆโดยส่วนตัวพี่สมศักดิ์ก็บอกว่าเอกนิษฐ์ทำไมเขาเลือกแบบนี้ไม่อยากให้น้องโดนทัวร์ลงเยอะเหมือนกันแต่คงจะยากเพราะว่าหลายๆสื่อรวมถึงเพจต่างๆก็เอาน้องไปแขวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือข้อความที่พี่สมศักดิ์แย้มสุขเสรีได้เขียนเอาไว้นะครับ ซึ่งพอได้อ่านข้อความนี้นะครับผมเองก็ลองจินตนาการตัวเองดูนะว่าถ้าเกิดเราเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาครับเราจะทำแบบไหนเล่นในทีมชาติมันก็เป็นความฝันความหวังสูงสุดนะครับของการเป็นนักฟุตบอลเป็นเกียรติกับชีวิตสูงสุดกับการได้เล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับแต่ก็ ในมุมมองกับการปากท้องของเราครับเออพอถึงช่วงวัยวัยหนึ่งครับที่เรามีครอบครัวมีลูกนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นเกิดเขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ได้ปีได้เดือนหนึ่งเป็นล้านๆนะครับแต่ว่ากลับมาเมืองไทยได้แค่เดือนละแสนโอ้โหนี่มันต่างนะได้เดือนละแสนกับได้เดือนละเป็นล้านนะครับ ลองมานึกภาพดูถ้าเกิดผมเป็นเอกนิษฐ์เราเองก็อาจจะจะเลือกแบบเขาไหมอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะครับผมไม่ได้หมายความว่าคนที่คิด บอกว่าไม่เหมาะสม ผิด หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่า อยากจะให้ เหมือนทุกคนนะครับเคารพการตัดสินใจของน้องนะผมว่าน้องเองก็คงคิดไปอย่างดีแล้วแหละครับก็คงไม่มีใครไม่อยากติดทีมชาติไทยหรอกผมว่าทุกคนก็อยากติดทีมชาติไทยอยากช่วยชาติทั้งหมดแหละแต่นี่โอกาสน้องมันก็มาถึงไงถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถเซ็นสัญญาถาวรกับอูราวะเรดได้ได้เงินเป็นล้านๆนะครับมันก็ช่วยครอบครัวได้อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับแต่สมมุติว่าถ้าทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ได้ลงเล่น แล้วเขาสามารถ ทำตามที่เขาต้องการได้ก็คือได้เซ็นสัญญาถาวรกับอูราวะเรด แล้วก็กลับมาเล่นในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปอย่างเงี้ยผมว่ามันก็โอเคมันก็ถือว่ามันก็ถือว่า เข้าใจกันได้เข้าใจกันได้นะก็แล้วแต่ละกันนะครับอันนี้ผมเห็นก็เป็นอีกมุมนึงแล้วกันนะครับเป็นอีกมุมนึงก็ถือว่าก็ก็น่าเห็นใจน้องเหมือนกันบางทีโอ้โหโดนทัวร์ลงยับเลยเรื่องแบบไม่รักชาตินี่ก็เข้าใจที่หลายๆคนก็อาจจะคิดแบบนั้นแต่ถ้าเกิดมองในมุมถึงเรื่องของถ้าเกิดเขาต้องเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวล่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะครับก็ อ่ะขอให้เรื่องนี้นะครับมันจบลง ด้วยดีแล้วกันนะครับขอให้มันจบลงด้วยดีแล้วกันนะครับผมว่าเอาเป็นว่าผมเองนะความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมเคารพการตัดสินใจของ ของน้องแล้วกันนะเพราะว่าเป้าหมายความคิดของแต่ละคนสถานการณ์ชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ หวังว่าขอให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยดีแล้วกันนะครับในอนาคตขอให้เขา ได้เซ็นสัญญาถาวรกับอุระวะเรดแล้วกันนะครับแล้วในภายภาคหน้าก็ค่อยมาช่วยทีมชาติไทย และในภายภาคหน้านะครับก็ค่อยมาช่วยทีมชาติไทยกันต่อไปก็ขอให้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องของเอกนิษฐ์ในครั้งนี้นะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ